ดร.สมเกียรติ โอสถสภา อดีตอาจารย์ประจำคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กระบุว่าทีมหมอจากมหาวิทยาลัยไต้หวัน เตือนภัยถึงความอันตรายของไวรัสโควิด-19 จากผลการผ่าร่างกายผู้เสียชีวิตด้วยไวรัสโควิด-19 พบว่าโควิด-19 คือการรวมตัวกันของซาร์กับเอดส์หมอหลายคนบอกว่าคนที่ป่วยเป็นโควิดแม้จะรักษาหายแล้วแต่มันจะมีผลเป็นบวกอยู่อีกนี่ไม่ใช่การกลับมาเป็นใหม่แต่เป็นเพราะมันไม่สามารถรักษาหายขาดได้ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะของโควิด-19 โดยเมื่อติดเชื้อโควิดภูมิต้านทานจะโดนทำลายสำหรับโรคซาร์จะทำร้ายแค่ปอดไม่กระทบกับภูมิต้านทานส่วนเอดส์จะทำลายภูมิต้านทานแต่โควิด-19 จะทำลายอวัยวะคือปอดและทำลายภูมิต้านทานของร่างกายเหมือนกับซาร์สบวกเอดส์โรคซาร์จะเกิดจากการล้มเหลวของปอดอย่างเฉียบพลันทำให้คนตายแต่โควิด-19 ทำให้ตายเพราะการล้มเหลวของอวัยวะหลายๆอย่าง ศาสตราจารย์เผิงจื้อหยงจากมหาวิทยาลัยอู่ฮั่นรายงานผลจากการผ่าร่างกายพบว่าคนที่หายจากโควิดผลตรวจเลือดระดับของดัชนีลิมโฟไซต์จะไม่กลับมาเหมือนเดิมระบบต้านทานของร่างกายจะไม่ค่อยเหมือนเดิมแม้ผลตรวจของคนที่ให้กลับบ้านได้จะเป็นลบแต่ภูมิต้านทานนั้นเสียหายไปแล้วและมันสามารถกลับมาเป็นใหม่ได้ง่ายขึ้นลักษณะคล้ายๆกับไวรัสตับอักเสบบีที่จะมีเชื้อโรคไวรัสอยู่ในร่างกายได้อย่างยาวนาน คำถามที่ต้องหาคำตอบหลังจากนี้จึงต้องมาดูกันว่าคนที่หายจากโควิดแล้วจะสามารถแพร่เชื้อต่อไปได้อีกหรือไม่ หมอที่ทำการรักษาเสนอว่าในตอนนี้เราเน้นรักษาคนไข้ที่ติดเชื้อแต่คนที่รักษาหายแล้วอาจยังมีเชื้อไวรัสอยู่ในร่างกายจึงต้องศึกษาวิจัยต่อไปว่ากลุ่มนี้จะแพร่เชื้ออีกหรือไม่ และหากเป็นแบบนี้สงครามกับโควิดยังไม่จบลงง่ายๆดังนั้นเมื่อต้องออกไปนอกบ้านต้องใส่หน้ากากอนามัยและอย่าไปในที่ที่คนรวมกลุ่มกันเยอะๆรักษาระยะห่าง2เมตรและล้างมือบ่อยๆดร.สมเกียรติระบุด้วยว่าจีนเป็นชาติที่หมอยอมเสี่ยงตายผ่าศพเพื่อตรวจผลการทำลายอวัยวะภายในอย่างละเอียดผ่าไป11ร่างซึ่งถือเป็นอาจารย์ใหญ่ส่วนประเทศอื่นไม่กล้าทำและพบผลลัพธ์ที่น่ากลัวจีนจึงต้องเอาคนป่วยเก่าที่ออกจากโรงพยาบาลไปแล้วกลับมาตรวจใหม่หลายแสนคนเพราะสิ่งที่น่ากลัวคือหากติดเชื้อโควิดรอบ2เชื้อไวรัสจะเข้าโจมตีหัวใจโดยตรงซึ่งคือผลการวิจัยที่อ้างอิงได้ สำหรับการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 ที่รุนแรงขึ้นก็จะส่งผลต่อประชากรโลกที่ลดลงหากสามารถควบคุมให้มีผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิดได้ลดลงจะปลอดภัยต่อสังคมระยะยาวส่วนประเทศที่มีผู้ป่วยติดเชื้อโควิดมากประชากรก็จะอ่อนแอทำให้คาดคะเนอนาคตไม่ได้ อาริรัตน์ เล็กจุฬาและทีมข่าว News One รายงาน